สวัสดีครับ วันนี้อยู่ Beer Camping Tent นะครับ พามารีวิวแบตเตอรี่ลิเธียมใส่กับรถตู้สำหรับรถแคมป์นะครับ ตัวนี้เป็นที่ใช้ในขนาด 100 แอมป์นะ ตัวนี้เป็นเครื่องเบนซินครับ ก็ใช้มาใกล้ๆเกือบปีแล้วแต่สติกเกอร์นี่ปิดใหม่นะครับ เอาแบตเก่าออกแล้วก็ใช้ตัวนี้ได้เลยแทนที่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูการสตาร์ทกันนะครับ มาชมว่าสตาร์ทเป็นยังไงนะครับ อันนี้จอดไว้ประมาณ 1 อาทิตย์ ถ้าเป็นแบตธรรมดาหมดไปแล้วครับ เพราะว่าเป็นรถแคมป์ต่อระบบชาร์จระบบอะไรด้วย เดี๋ยวเราปิดใหม่ เดี๋ยวไปฟังเสียงตอนสตาร์ทกันนะครับ ถ้าจอดทิ้งไว้อาทิตย์หนึ่งเป็นแบตเดิมๆ ป่านนี้ต้องจ้ำแล้วครับ ตัวนี้สบายเลยขนาด 100 แอมป์แบตลิเธียม ใครสนใจก็สอบถามข้อมูลได้ครับ เดี๋ยวให้เบอร์ไว้ สวัสดีครับ